เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา พี่ของ สามหกห้า WeCare ได้มีโอกาสไปร่วมฟังงานสัมมนาของ Accu-chek เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าภายในงานบรรยากาศจะเป็นยังไง อันดับแรกเลยเราได้เจอกับผู้เชี่ยวชาญหลายท่าน หากใครกำลังกังวลเรื่องน้ำตาล หรือกลัวว่าจะเป็นผู้มีน้ำตาลเกิน ต้องฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะในงานเขาจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำตาล และวันนี้เราขอนำเสนอสินค้าสองตัว ที่จะสามารถทำให้เรารู้ค่าน้ำตาลของเราได้ง่ายๆที่บ้าน นั่นก็คือเจ้า Accu-chek Guide และ Instinct ซึ่งสองรุ่นนี้ถ้าอยากรู้ว่าใช้งานยังไง เรามีการทำคลิปไว้แล้วไปดูที่หน้าช่องเราได้เลยนะคะ และช่วงนี้จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ได้ความรู้มากๆ กับการไปงานครั้งนี้ ก็เลยอยากจะเอามาเผยแพร่ให้คนอื่นและเพื่อนๆ สามหกห้า WeCare และยังมีการบอกเกี่ยวกับระดับน้ำตาลเท่าไหร่ในแต่ละช่วงวัยจึงจะเหมาะสมตั้งแต่เด็กไปจนถึงผู้สูงวัย พี่ของเราก็ตั้งใจฟังสุดๆ